สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Puzzle Trade ครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ราคา Bitcoin และเหรียญ Cryptocurrency ครับ เริ่มจาก Bitcoin ในกราฟ one day นะครับ แล้วก็ไป Bitcoin ในแนวรับแนวต้าน Time Frame 4 ชั่วโมงครับ Pattern ต่างๆ แล้วก็เหรียญ CRV ครับ เริ่มจาก Bitcoin ในกราฟ one day ครับ คุณเห็นว่าใน one day เนี่ยเรา form เป็น range อยู่ใช่ไหมครับ ที่ตอนนี้เนี่ยเรา form เป็น range เล็ก ๆ ที่อยู่ใน range อันใหญ่ครับ ซึ่งถ้าเราสามารถ break เส้นบนของ range ได้ target ต่อไปคือเรา41,000เหรียญครับ ถ้าจะ break เส้นล่างของ range ลงมานะครับ target คือราว31,000เหรียญครับ ต่อมานะครับ อันนี้คือถ้าเราซูมมาดูในกราฟ 4 ชั่วโมงครับ แล้วผมจะลากแนวรับแนวต้าน ซึ่งคุณจะเห็นว่าเรามีแนวต้านของ range เนี่ยอยู่ที่41,000 ส่วนแนวรับอยู่ที่ 31,000ครับ ซึ่งตอนนี้ราคาเนี่ยอยู่มีผม plot แนวรับอีกแนว ผมพอดแนวต้านอีกแนวหนึ่งที่ค่อนข้างสำคัญครับ คือแนวที่ 36,300 เหรียญตรงนี้ครับ เพราะคุณจะเห็นว่า36,300 เหรียญเนี่ยทำที่เป็นแนวต้านที่แข็งแรงครับ ของราคา ดังนั้นเนี่ยถ้าราคานะครับจะไม่สามารถเบรกขึ้นไปได้ เราจะมีการ reject ขึ้นมานะครับ target เนี่ยคือราว bottom หรือว่า 31,000 เหรียญครับ ต่อมานะครับผมจะพูดถึงเรื่อง pattern ต่างๆ ที่ตอนนี้ผมเห็นครับ ก็คืออย่างแรกเนี่ยคือ ascending broadening wedge ตรงนี้ครับ ซึ่งคุณจะเห็นว่า เราพยายามจะโฮแนวรับของเส้นล่างของ broadening wedge ตรงนี้ครับ อย่างแข็งแรง นั้นผมว่าถ้าเรายังไม่มีการเบรกเส้นล่างลงมาครับ เราก็จะขึ้นไปเรื่อยๆตาม rising trend line ตรงนี้ครับ อีก pattern ต่อมานะครับ ในกราฟ2ชั่วโมงเห็นชัดสุดคือ pattern อย่าง symmetrical triangle ซึ่ง symmetrical triangle เนี่ยtarget จากการ break นะครับ ถ้าเกิดมันจะ break ขึ้นเนี่ย target ที่วัดได้คือ อยู่ที่ราว38,638 เหรียญ ถ้าเราจะ break down นะครับ ถ้าอยู่ราวๆ29,000 เหรียญหรือราว30,000 เหรียญ ขึ้นอยู่ว่ามันจะ break ไปทางไหนครับ แต่คุณอย่าลืมว่าต่อให้เรา break ขึ้นนะครับ เรายังมีแนวต้านที่ค่อนข้างแข็งแรงอยู่ที่ราวๆ36,000 เหรียญครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็มีความได้ครับว่ามันจะแค่เบรกขึ้นไปแล้วทีนี้ไปเจอกับเส้นบนที่เรา36,000 เหรียญตรงนี้แล้วก็เด้งกลับลงมาครับ ซึ่งก็ขึ้นอยู่นะครับว่ามันจะเป็นการ confirm หรือจะเป็นการ fake out แต่นั้นก็อาจจะเร็วเกินไปที่จะมาพูดตอนนี้ครับ ทีนี้ครับอีก pattern หนึ่งที่ผมพูดมานานมากแล้วคือ pattern อย่าง descending triangle ซึ่งจาก descending triangle เนี่ยตอนนี้มันราคานะครับอยู่แถวๆเส้นบนของ descending triangle ตรงนี้ครับ ซึ่งคุณจะเห็นว่าราคาเนี่ย ปกตินะครับที่มันขึ้นมาแตะนะครับ มันก็มักจะถูก reject ลงมาทันทีนะครับ แต่ก็ถูกเด้งกลับลงมา แต่ว่าครับตรงนี้ครับเรามีการขึ้นมาออกข้างนะจุดแถวๆแนวต้านครับ มันก็ไม่เชิงออกข้างเป็น build up นะครับ มันคล้ายๆกับว่าเราถูก reject จากเส้นบนนะครับ แต่ว่ายังตกมาที่ rising trend line อยู่ ซึ่งผมมองว่า ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่ราคาครับ ยังสามารถ hold rising trend line ตรงนี้ได้นะครับ ราคาเนี่ยก็มีความเป็นไปได้สูงที่มันจะ break ขึ้นครับ เพราะว่าการที่ถูกแตะเส้นบนแล้วดิ่งมันเราไม่สามารถ break trend line ลงไปผมบอกว่ายิ่งราคาสูงขึ้นเรื่อย buying pressure หรือว่าแรงซื้อเนี่ยก็ยิ่งเข้ามาในตลาดเรื่อยๆครับผมบอกถึงเป็นสัญญาณของความแข็งแกร่งของตลาดครับ ถึงมันจะไม่ใช่แนวเดียวกับbuild up นะครับ แต่ว่ามันก็พอมองได้นะครับ ทีนี้ถ้าคุณมองจากแค่ตรงนี้นะครับ คุณเห็นว่ามันอาจจะฟอร์มเป็น ascending triangle อีกรูปแบบหนึ่งครับนะจุดตรงนี้นี่ครับก็อาจจะมองได้เป็น ascending triangle อีกอันหนึ่ง ซึ่งถ้าเราเบรกขึ้นนะครับจะเป็นอะไรที่ค่อนข้าง bullish ใน short term ของ Bitcoin เพราะว่าเส้นนี้ครับมันต้านราคา Bitcoin มานานมากๆครับหลายเดือนเป็นเดือนแล้ว ซึ่งถ้าเราจะสามารถเบรกขึ้นนะครับ ผมมองว่าถ้าเกิดจะให้ผมมั่นใจที่จะวางเทรดเนี่ยผมจะรอให้มันเบรกจากเส้นแนวต้านที่ 36,000 เหรียญไปก่อน ครับ ซึ่ง สิ่งที่ผมมองอยู่นะครับคือ ราคาเนี่ยพุ่งขึ้นมาครับ ที่ละ 36,000 เหรียญฟอร์มเป็น build up ครับ หรือว่าเป็นฟอร์มเป็นการออกข้างที่ค่อนข้างเล็กครับ แบบ แต่ผมซูมให้ดู นี่คือหน้าตาของ build up ครับ เป็นการออกข้างที่ candle หรือว่าแท่งเทียนเนี่ย ถูกหดเข้ามาครับ อยู่ในจุดเดียวที่มีการออกข้างตรงนี้ หรืออย่างเช่นตรงนี้ครับ บ่งบอกว่าตลาดนะครับกำลังเข้าสู่ใน ช่วงที่สะสมมวลตัมก่อนที่มันจะเบรกขึ้นไปอย่างรุนแรง ซึ่งนี้คือสิ่งที่ผมมองหาอยู่นะครับ ในการจะวาง position ของผมเหนือเส้นแนวต้านเส้นนี้ที่เป็นการเทรดของการ break out ครับ ต่อมานะครับคือจะมาดูที่เหรียญ CRV นะครับ ถ้าเราซูมมาก่อนนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยผมชอบมองภาพใหญ่ก่อน จะได้เห็นว่า ตอนนี้ภาพใหญ่สุดเนี่ยมันกำลังมี มันยังอยู่ในขาขึ้นหรือขาลงเลยพวกนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเทรนในกราฟ one day มันยังอยู่ในการออกข้างครับ ซึ่งเห็นได้ว่าราคามีการออกข้างอยู่ใน range ตรงนี้นะครับ มาค่อนข้างนาน ทีนี้วันก่อนนะครับ ราคามีการลงมาแตะเส้นล่างดิ่งขึ้นไป ถูก reject จากเส้นแนวต้านตรงนี้ตกมาอีกครับ อันมีความได้ครับว่าณจุดตรงนี้ครับมันจะฟอร์มเป็น double bottom pattern ครับ ซึ่งถ้าเราฟอร์มเป็น double bottom จริงๆเป็นอะไรที่ค่อนข้าง bullish ใน short term ครับ เพราะว่า target ของ double bottom นะครับ ถ้าต่อณจุด breakout มันจะอยู่ราว 4.731 เหรียญหรือว่าราวๆ high ตรงนี้ครับ อีกอย่างหนึ่งคือถ้าเราจะฟอร์มเป็น double bottom จริงนะครับ เราต้อง break neckline ใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าเรา break neckline เนี่ย เราก็มีฐานนะครับ ให้ราคายืนเพื่อที่จะขึ้นไปเบรกแนวต้านแนวต่อไปที่ 3.580 เหรียญครับ แต่ถ้านะครับเราจะมีการดิ่งตกลงมานะครับ อีก pattern หนึ่งที่จะฟอร์มได้ก็คือ pattern อย่าง descending triangle ครับ ที่เป็นซีรีส์ของ lower high ครับ เข้าสู่แนวต้าน เข้าสู่แนวรับครับ ที่ 1.295 เหรียญ ดังนั้นครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้คือเราจะต้องพุ่งขึ้นไปครับ เรา break neckline ของ double bottom ตรงนี้ให้ได้ครับ ทีนี้ถ้าผมซูมมาดูในกราฟ 1 ชั่วโมง คุณจะเห็นว่า ราคานะครับ อาจจะฟอร์มเป็น rising wedge อยู่ครับ ซึ่ง rising wedge เนี่ย เส้นบนของ rising wedge ทำที่เป็นแนวต้านที่แข็งแรง ส่วนเส้นล่างครับทำที่เป็น support ซึ่งถ้าเราจะมีการ break out จาก rising wedge ครับ target เนี่ยก็จะอยู่ราวๆ 2.478 เหรียญครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะ break ตรงไหนครับ ซึ่งมันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้าง bullish ใน short term ของ CRV ครับ สำหรับคลิปวันนี้นะครับ ใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่สำคัญ อย่าลืมฝากกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตให้ทุกวันนะครับ